สวัสดีครับผมชื่อนายนพธร ขำวงศ์เล่นชื่อโอมครับ ทำงานปัจจุบันอยู่สนามกีฬากลางครับสาเหตุที่มาเรียนก็คือ เตี่ยแดงเขาชวนมาครับผม ก็แรกก็มีความคิดว่า เรียนไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จบเลย ทีนี้มีความคิดว่าเรียนไปแล้วมันชอบครับผม ได้รู้จักทางที่แบบมันเป็นทางที่แบบจริงๆมีความรู้สึกสัมผัสได้ประมาณนั้นครับเมื่อก่อนเราเรียนช่วงคาบแรกอะครับจะมีความคิดว่า เราเรียนไปยังไงก็ยังงงๆอยู่ครับ จนมามีความรู้สึกกับอาจารย์อาจารย์พูดว่าการนั่งสมาธิเนี่ยต้องดูอากาศ ร้อน เย็น ทีนี้ก็เราก็มีความศรัทธาในอาจารย์เลยเพราะว่าเราได้สัมผัสมาก่อนว่าถ้าเรานั่งที่ร้อนเนี่ยเรานั่งไม่ได้ที่เย็นเราก็นั่งไม่ได้ จนฝ่าร่างกายเราจะชินสิ่งนั้น ครับผม แล้วก็มีความรู้หลังจากเรียนกับอาจารย์มาเรื่อยๆจนมีความรู้ว่า สิ่งที่เราทำมาทำผิดมาเนี่ยคือเมื่อก่อนผมจะนั่งสมาธิจน นั่งเป็นชั่วโมงเพื่อนั่งเพื่อเอาระดับ แต่ละขั้นแต่ละขั้นแต่ความจริงของพระอาจารย์ก็บอกว่ามันคือการสะสม ถ้าเราสะสมไปปุ๊บมันจะมีระดับของมัน แต่ละขั้นที่เราเรียนไปครับ เอาละครับ
หลังจากเรียนจบหลักสูตรแล้วอะค่ะแนะนำใครบ้างคะ
อย่างตอนนี้ยังไม่ได้แนะนำอะไรใครเลยครับผม
เราจะไปแนะนำไหมคะ
ไปครับแต่ต้อง อธิบายความเป็นจริงให้เขารู้จักก่อนครับ
ค่ะและได้ข่าวว่าน้องโอมนี่บวช2-3 พรรษาเลยเหรอ
ครับได้บวชครับคือบวชหลายสายเจอกับพระอาจารย์หลายพระอาจารย์เป็นทั้งสายเดินธุดงค์สายกรรมฐาน และสายปงครับ จะมี3สาย ซึ่งผมได้เรียนมาหมดแล้ว แต่ มันถึงจุดหนึ่งของเรามันจะถึงจุดคำว่าเบื่อ นั่งสมาธิคือเบื่อ เบื่อคือจิตมันไม่ไปไหนแล้ว คือความหมายอันนั้นก็คือ ในเมื่อที่สุดของอาจารย์เขาบอกหมดแล้วเนี่ยเราจะไปไหนไม่ได้เลย สุดท้ายเราต้องมาหาตัวเองให้เจอซึ่งมาเจอกับอาจารย์เนี่ยครับที่เตี่ยได้แนะนำมาเนี่ยครับ ว่ามีเส้นทางที่จะไปต่อได้หลังจากที่เราเรียนกับอาจารย์แต่ละคนเพราะอาจารย์แต่ละคนเขาจะมีระดับของเขา แต่พระอาจารย์เนี่ยผมว่าเขาสามารถหลุดไปถึง วิปัสได้ก็คือผมว่าท่านก็สูงแล้วครับ
อาจารย์หลวงพ่อวิริยังเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วศรัทธาท่าน ศรัทธาหลวงพ่อ
ตอนนี้ผมศรัทธาทั้งหัวใจเลยครับและเชื่อคำสั่งสอนของท่านทุกอย่าง คำพูดของท่านสามารถตอบโจทย์ ได้ทุกถ้อยคำจริงๆครับ
สุดท้ายอยากขอบคุณใครคะ
สุดท้ายก็ขอขอบคุณ พระอาจารย์แล้วก็ พระ ครูพี่เลี้ยงครับที่มาสอนกรรมฐานหรือสอนอะไรเนี่ยครับในการพูดของท่านนะทำให้ผมเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้นเยอะเลยครับ จากการที่ได้ยินหรือสัมผัสมาบางครั้งบางคราวเราได้ยินมาสัมผัสมามันไม่ชัดเจนครับ แต่ผมจะมาชัดเจนตรงที่ว่าคุณครูเนี่ยเขามาอธิบายมันชัดเจนไปเยอะแล้วบวกกับพระอาจารย์พูดอีกซ้ำหนึ่งครับทำให้เราฝัง เข้าไปในจิตใจเลยครับว่าเรามาถูกทางแล้วหรือเรามาผิดทางประมาณนี้ครับ จบแล้วครับ
จบแล้ว
ตกลงคนที่ชวนมาคือเตี่ยแดงเตี่ยแดงก็คือประธานแดง
เฮียแดงครับ ใช่ครับ
แล้วก็ตามจิกผมตลอดเวลาที่ผมไม่มา
บางครั้งบางคราวมัน ระหว่างงานก็
อ๋อ
เรามาไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะน้องโอมค่ะ
ขอบคุณมากครับ